สวัสดีค่ะ Business Idol ในตอนนี้เรามาอยู่กันที่มหาวิทยาลัยบูรพาเพื่อที่จะพาทุกท่านไปพบกับแรงบันดาลใจ จากแม่ค้าออนไลน์ที่มีความมุ่งมั่น และมีความพยายามอย่างมากในการใช้ชีวิต เรามาติดตามเรื่องราว และแรงบันดาลใจจากเขาเลยดีกว่าค่ะ
ต้องเรียกว่าน่าสนใจสุดๆเลยค่ะ งั้นเราไปติดตามชีวิตของคุณออมกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะคุณออม อะไรเป็นแรงบันดาลใจในการตั้งชื่อร้านว่ากล่องสุ่มวันดีเหรอคะ พอจะเล่าถึงที่มาที่ไปหรือว่าความหมายของชื่อนี้ได้ไหมคะ
ก็อยากได้ชื่อร้านที่มีคำว่าสุ่มค่ะ ลูกค้าจะได้รู้ว่าเราขายกล่องสุ่มเนาะแล้วก็อยากได้ชื่อภาษาไทยน่ารักน่ารักเรียกง่ายๆก็เลยตั้งชื่อว่าสุ่มวันดีค่ะมันดูเป็นมงคลทั้งเราแล้วก็ลูกค้าด้วยค่ะแล้วก็เอาชื่อนี้ไปให้หมอดูท่านดูค่ะ
อื ม ค่ะ
หมอดูท่านก็ว่าเออชื่อนี้ดีนะดูเป็นมงคลดีก็เลยอ่ะฟันธงชื่อนี้แหละค่ะ
ค่ะ ชื่อร้านน่ารักมากๆเลยนะคะ ดูมี story มากๆเลย แล้วก็มีการไปถามหมอดูด้วยนะคะ แบบสายมูเตลูสุดๆเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วคำว่ากล่องสุ่มสำหรับคุณออมคืออะไรเหรอคะ
ค่ะชื่อก็บอกอยู่แล้วเนาะว่ามันคือการสุ่มค่ะก็คือเราก็จะเสี่ยงโชคว่าเราจะได้สิ่งที่เราอยากได้ไหมก็เหมือนเราซื้อกาชาปองนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
ก็เราอยากได้รางวัลใหญ่อยากได้รางวัลดีๆแต่เราก็ต้องเสียเงินซื้อก่อนมันก็จะเหมาะกับลูกค้าที่มีนิสัยชอบเสี่ยงโชคชอบการเสี่ยงดวงการสุ่มอะไรอย่างงี้ค่ะชอบความตื่นเต้นเนาะแล้วก็เหมือนอีกอย่างหนึ่งคือเหมือนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
คือเราไม่ถูกงวดนี้เราโอกาสหน้าเราก็ซื้องวดต่อไปเราก็มีโอกาสที่จะถูกได้ค่ะมันก็นิสัยของลูกค้าที่ชอบเสี่ยงโชคนั่นเองค่ะ
ค่ะ อืมนิสัยของคนเราอะเนาะจะชอบลงทุนหรือว่ายอมเสียเงินให้กับสิ่งที่เรารักกับสิ่งที่เราชอบค่ะ
ใช่ค่ะ
ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มาจากการพยายามและความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแพ้ นี่คือคำจำกัดความที่เราได้จากคุณออมค่ะ แม้แต่ทุกคนที่ฟังอยู่นั้น ก็น่าจะรู้สึกเหมือนกับเราเช่นกันค่ะ
ค่ะเดี๋ยวจะพาคุณฟิล์มไปดูการซื้อแบบจุ่มนะคะว่า
ค่ะ
เราซื้ออะไรกันยังไงอ่ะอย่างนี้ของเขาจะมีสติกเกอร์ติดใช่ไหมคะอันนี้คือมาจากบล็อกที่แล้วก็คือเป็นตัวที่มาจากบล็อกที่แล้วนั่นเองแต่ถ้าอันที่ไม่มีสติกเกอร์ติดอ่ะก็คือมาจากบล็อกนี้เนี่ยแหละ
อืมค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็เราก็จะดูข้างกล่องก่อนว่าเราอยากได้ตัวไหน
อืมอันนี้นะคะ
ใช่แล้วคิดว่าอ่ะอยากได้ตัวนี้สมมุติว่าอยากได้ตัวนี้แล้วก็ดูกะว่ามันน่าจะหนักๆกว่าตัวอื่นนะแล้วก็ลอง
ค่ะ ค่ะ
เขย่าแล้วก็กะน้ำหนักดูว่ากล่องไหนมันหนักกล่องไหนมันเบาอะไรอย่างนี้อ่ะสมมติว่าเออกล่องนี้มันหนักกว่าก็คิดว่าเออตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่เราชอบค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วดูข้างหลังกล่องนะคะของ Pop Mart เนี่ยเขาจะมีให้สแกน
ค่ะ
QR code ค่ะว่าอันนี้คือของแท้จาก Pop Mart นั่นเองค่ะ
อืมอันนี้ค่ะ แล้วถ้าการซื้อแบบยกบล็อกล่ะคะคุณออมต่างกันยังไงบ้างคะ
ค่ะยกบล็อกนะคะเรามาที่ร้านเนี่ยเขาก็จะมีหลายบล็อกเลยใช่ไหมคะให้เราเนี่ยเทียบน้ำหนักก่อนนะคะว่าอันไหนที่มันมีน้ำหนักแตกต่างกันมากที่สุดเพราะว่าอาจจะมี
ค่ะ อืมค่ะ
secret อยู่ในบล็อกนี้ก็เป็นได้นะคะแบบ
ค่ะ
ดูว่าเอ้ยอันนี้หนักกว่ามันอาจจะมี secret ตัวหนักๆก็ได้ค่ะแล้วก็เราก็ดูว่าราคา เทียบกันหลายๆร้านค่ะเพราะว่าเราต้องการราคาส่งที่ถูกที่สุดด้วยแล้วก็จะเลือกนะคะแล้วก็เอามาขายให้มันได้กำไรค่ะ
ค่ะ
เอาล่ะค่ะ เราได้เรียนรู้ความรอบคอบ การใส่ใจในรายละเอียด และการพิจารณาทุกแง่มุมอย่างถี่ถ้วนแล้ว เพราะฉะนั้นก่อนตัดสินใจหรือทำอะไรก็แล้วแต่ ต้องระวังเพื่อหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาด และผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น จากการขาดความระมัดระวัง ความรอบคอบเป็นคุณสมบัติที่สำคัญ ไม่เพียงแต่ในการทำงานเท่านั้น แต่ในชีวิตประจำวันก็จำเป็น เพื่อให้เกิดข้อผิดพลาดน้อยที่สุด ซึ่งจะช่วยให้ประสบความสำเร็จ และมีความมั่นใจในการตัดสินใจของเราค่ะ หลังจากที่เราได้รู้วิธีการเลือกซื้อไปแล้ว คุณออมจะพาเราไปทำอะไรต่อ มารับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะแล้วเราก็จะมาเปิดกล่องดูนะมีรอยอะไรไหมมีรอยบุบรอยแตกอะไรไหมว่าเราก็จะเช็คกันนะคะแล้วเราก็จะอัดวิดีโอไปด้วยอ่ะ
อืมค่ะ ว้าวมีคุณออมมีอุปกรณ์ด้วย
ใช่ค่ะเราต้อง ถ่ายวิดีโอไว้นะคะว่ามันมีรอยเสียหายอะไรไหมว่ามันมาจากทางร้านหรือว่ามาจากทางโรงงานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อุ๊ย นี่ อ่ะเราดูให้เห็นรอบๆกล่องก่อน ว่าอ่ะข้างนอกโอเคนะไม่มีรอยอะไรนะยังห่อซีลอยู่ก็คือของใหม่นั่นเองค่ะ
โอเคค่ะ
พอเรารู้สึกอ่ะโอเคแล้วเราก็จะใช้คัตเตอร์ค่อยๆกรีดซีลออกนะคะ ค่อยๆกรีดเลยเพราะว่าเราต้องระวังสินค้าข้างในด้วย
อืม ถ้าพลาดไปเนี่ยคือขาดหมดเล่ยเสียหาย
ใช สินค้าจะได้รับความเสียหายนะคะ
ค่ะ น่ารักมากสีสวยมาก
ใช่ อันนี้เป็นน้อง Baby Tee ของซีรีส์ Ocean นะคะ คือแบบเป็นสัตว์ทะเลน่ารักน่ารักให้ดูให้กล้องดู
ค่ะ
พอเราโอเคแล้ว เราก็เปิด นี้
ว้าว
นี่มันก็จะมีรอย เราก็จะหักด้านบนพับมาแบบนี้ กล่องเล็กด้านใน นี่นะคะ ก็ดูว่ากล่องไหนบุบหรือเปล่า มีรอยอะไรไหมว่ามันมาจากโรงงาน อันนี้ก็จะเป็นในโรงงานและถ้ามันเป็นรอยบุบนะคะ เราเช็คกล่องนะคะ ดูทีละกล่องได้เลยว่า กล่องทุกกล่องเนี่ยโอเค มี QR code ด้วยให้ลูกค้าสามารถสแกนได้ ก็
ค่ะ
น่ารักดีเรียบร้อยนะคะ นี่ไม่บุบเลยสักกล่อง
ช่วยคุณออม
ใช่ค่ะ
อืมมี QR code
อุ้ย ใช่แล้ว คือแบบ
อืม
อันนี้ดีนะคะ แบบไม่มีรอยบุบอะไรเลย เพราะว่าส่วนมากเนี่ยถ้ามาจากจีนอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากจะมีรอยบุบจากการขนส่งค่ะแต่รอบนี้คือ
ค่ะ
เรียบร้อยดี ไม่มีรอยอะไรเลย นี่ เราเช็คครบทุกกล่องแล้ว แล้วก็โอเค เราก็พร้อมที่จะไลฟ์และขั้นตอนต่อไปค่ะ
โอเคค่ะ
การแชร์ความรู้หรือเทคนิคของคุณออมนั้น จะช่วยให้ผู้ที่สนใจสามารถเข้าถึงข้อมูลและความรู้ที่พวกเขาต้องการได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยสร้างความเข้าใจและการพัฒนาทักษะต่างๆของคนที่สนใจได้อีกด้วย
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเตรียมไลฟ์กับคุณออมกันเลยดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะจัดไฟนะคะ เราก็จะมาจัดไฟกัน เพราะว่าไฟบ้านเรามันยังสว่างไม่พอนะคะ เราก็จะใช้ไฟเสริมตรงนี้นะคะ เพื่อที่ลูกค้าจะได้เห็นสินค้าของเราชัดเจนมากขึ้นให้มันดูสว่างเนาะ
โอเคค่ะ
ส่วนกล้องที่ใช้เราก็ใช้กล้องมือถือนี่แหละค่ะ
อืม
คือมือถือเราเราก็เปิดไลฟ์ใน TikTok เลยค่ะ เพราะว่าเราไลฟ์ในแพลตฟอร์มนี้เนาะ เราก็จะตั้งค่าในกล้องจัดกล้องอะไรให้มันดีๆนะคะก็คือ
โอเคค่ะ ค่ะ
อายุ 18 ปีขึ้นไปที่จะดูไลฟ์นี้ได้
อืม
แล้วก็ตั้งเป็นไลฟ์ขายสินค้าไม่ใช่ไลฟ์ธรรมดาค่ะแล้วก็มีการแปะตะกร้าด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วแค่นี้เราก็เริ่มไลฟ์ได้เลยค่ะ
ค่ะแล้วใน TikTok เนี่ยเขาแบบว่ามีข้อจำกัดอะไรบ้างไหมคะ
ข้อจำกัดเหรอคะ ก็คือไลฟ์ห้ามนิ่งค่ะคือเราต้องคอยให้เนี่ยวิดีโอไลฟ์ของเราอ่ะมันเคลื่อนไหวตลอดเวลา
ค่ะ อื มค่ะ
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันก็จะผิดกฎของ TikTok ได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ห้ามเป็นแบบการพนันหรือว่า ใช้ของมีคมที่มันดูล่อแหลมมากเกินไปค่ะ
อืมค่ะ
ไม่งั้นโดนแบนได้ค่ะ
อ่าโอเคค่ะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มไลฟ์กันแล้วนะคะตอน
โอเคค่ะ
6 โมงเย็นเนี่ย คือนัดลูกค้าไว้แล้วเนาะว่าเราจะไลฟ์ แล้วก็มาไลฟ์กันเลย ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะสำหรับออเดอร์วันนี้ ส่วนวันนี้ก็เดี๋ยวออเดอร์ทุกออเดอร์เนี่ยจะรีบจัดส่งทันทีเลยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
อุ๊ยคุณออมไลฟ์สนุกมากเลยค่ะแล้วก็แบบดูคนดูเยอะมาก
ใช่ค่ะวันนี้ออเดอร์เยอะเลย รู้สึกว่าแบบน่าจะปริ้นได้หลายบ้านเลยนะคะ
ค่ะแล้วก็ขออนุญาตถามนิดนึงได้ไหมคะทางร้านคุณออมเนี่ยมีช่องทางการชำระเงินยังไงบ้างคะ
ค่ะ ช่องทางการชำระเงินนะคะก็จะมีเป็นธนาคารออนไลน์ค่ะก็คือจะไม่มีการเก็บเงินปลายทางค่ะเพราะว่ากันการสูญเสียหรือว่าโดนโกงโดนอะไรได้ค่ะก็เลยแบบเป็นเปิดแบบช่องทางออนไลน์อย่างเดียวค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
ในขณะเดียวกันก็ควรมีการพิจารณาและเตรียมการให้ดีเพื่อรับมือกับกลุ่มลูกค้าทุกกลุ่ม และสร้างความมั่นใจในการชำระเงินล่วงหน้าด้วยค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าหลังจากที่คุณออมทำการไลฟ์แล้ว จะพาเราไปทำอะไรกันต่อ ต้องติดตามชมค่ะ
หลังจากเราจบไลฟ์นะคะ เราก็จะมาเช็คออเดอร์กันค่ะว่าที่อยู่ของผู้รับของลูกค้าเนี่ยถูกต้องไหมแล้วก็ลูกค้าคนนี้ชื่ออะไรเราได้น้องตัวอะไรไป
โอเคค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ดูว่าชำระเงินผ่านธนาคารออนไลน์ไหน แล้วก็ถูกต้องไหมเลขถูกต้องไหมแล้วก็จะเช็คตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
เราจะทำแบบนี้ประมาณ2รอบค่ะเพื่อความชัวร์ให้เกิดข้อผิดพลาดน้อยที่สุดค่ะหรือว่าอย่าผิดพลาดเลยจะดีกว่าเนาะเพราะว่ามันเป็นเครดิตของร้านด้วยเนาะว่าแบบถ้ามันผิดพลาดอ่ะมันเสียเครดิตได้เลยเราก็จะทำแบบนี้ต้องละเอียดมากๆเลยนะคะกระบวนการนี้
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ งานแบบนี้รู้สึกว่าจะต้องแบบว่าเช็คให้ละเอียดสุดๆไปเลยถ้าเกิดแบบพลาดไปนี่คือแบบ ไม่ได้เลย
ใช่ค่ะเราต้องละเอียดมากๆเลยตรงนี้
จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าคุณออมมีการตรวจสอบข้อมูลออเดอร์อย่างละเอียด และการตรวจสอบหลายครั้ง ซึ่งเป็นวิธีที่ดีในการป้องกันข้อผิดพลาดค่ะ รวมถึงการปรับปรุงกระบวนการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อให้การดำเนินธุรกิจเป็นไปอย่างราบรื่น และลูกค้าได้รับบริการที่ดีที่สุดค่ะ
กล่องเนี่ยจะมีหลายขนาดเลยก็จะมีอันนี้จะเป็น0+4ค่ะ2กล่องนี้
อืม อ๋อค่ะ
ถ้าอย่างนี้จะเป็นขนาด 2A ค่ะคือเราจะเลือกใส่ถ้าเป็นกล่องเล็กแบบ Pop Mart แบบนี้จะใส่กล่องเล็กเนาะแต่ถ้าเป็นกล่องที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเราก็จะใส่
ค่ะ
2A ค่ะแล้วก็มี
ค่ะ
จ่าหน้าก็คือผู้ส่งแล้วก็ผู้รับค่ะแล้วก็ต้องแปะสติกเกอร์ระวังแตกห้ามโยนค่ะเพราะว่าสินค้าเรามันเป็นโมเดลนะคะมันจะแตกหักง่ายค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็ต้องแพ็คอย่างดีเลยเนาะแล้วก็เห็นว่ามีใส่
ใช่
bubble ลงไปด้วยเพื่อกัน
ใช่ค่ะ
แบบให้ไม่ให้แตกอ๋อค่ะ
กันกระแทกค่ะอะไรอย่างนี้เพราะว่าเราต้องห่อดีๆเลยเพราะเคยแบบห่อไม่ดีแล้วลูกค้าได้รับน้องแบบแตกแล้วค่ะ
เออค่ะ
การจัดการกับการแพ็คของเป็นขั้นตอนสำคัญในกระบวนการการจัดส่งสินค้าที่สามารถส่งผลต่อความพึงพอใจของลูกค้าเป็นอย่างมากเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวก็จะพาคุณฟิล์มเนี่ยไปส่งของกันนะคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการส่งของของคุณออมกันเลยดีกว่าค่ะ
หลังจากที่เรารู้กระบวนการขายไปแล้วทำให้รู้เลยนะคะว่าการเป็นแม่ค้าออนไลน์นั้นมันไม่ง่ายแม้จะมีความลำบากไปบ้างแต่ความพยายามและการเตรียมตัวมาอย่างดีสามารถทำให้คุณออมผ่านพ้นอุปสรรคและบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้ และการมีทัศนคติที่ดีความเชื่อมั่นในตัวเองนั้น ช่วยให้คุณออมสามารถเอาชนะความท้าทายและประสบความสำเร็จได้ เราไปถามคุณออมกันเลยดีกว่าค่ะว่าอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้ธุรกิจของคุณออมสามารถเติบโตได้จนถึงตอนนี้ค่ะ
อะไรคือจุดเปลี่ยนแบบก้าวกระโดดจากนักศึกษาสู่เจ้าของธุรกิจออนไลน์เหรอคะ
ค่ะเมื่อธุรกิจเนี่ยเริ่มประสบความสำเร็จแล้วก็เติบโตจากการขายสินค้าที่ตอนแรกเราชอบแบบเล่นๆในช่วงแรก
ค่ะ
การให้ความสำคัญกับการขายสินค้าเนี่ยเราก็สำคัญนะคะเราเป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งอยู่แล้วคอยหาสิ่งใหม่ๆทำคอยหาความรู้เพิ่มเติมโดยเฉพาะข้อมูลทั้งการตลาดเศรษฐกิจการเมืองก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ ทั้งในและต่างประเทศเลยค่ะข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจะช่วยให้เข้าใจสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง
ค่ะ
แล้วทุกความสำเร็จเนี่ยต้องทุ่มเทให้กับบางสิ่งบางอย่างแล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดค่ะเพราะว่าโลกนี้เนี่ยไม่มีเวทมนต์มีแต่ความพยายามค่ะต้องฝึกฝนต้องคอยผลักดันแล้วก็ต้องคอยกระตุ้นตัวเองค่ะเอาให้ชนะความเขินอายความสงสัยความกลัวได้ค่ะ เพราะบางทีคนรอบข้างก็อาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่เราทำค่ะทำให้เราต้องยืนด้วยตนเองทำเองหลายๆอย่าง
ค่ะ
แต่ทำอะไรก็ต้องรู้จักประมาณตนเองค่ะไม่ทำสิ่งที่มันเกินตัวเกินความสามารถต้องมีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าในด้านคุณภาพของสินค้าแล้วก็สร้างความเชื่อถือให้กับตนเองด้วยค่ะ
ค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่คุณออมได้ลงมือสร้างธุรกิจนั้น เราคิดว่าเธอได้เติบโตทางด้านความคิด และในการทำธุรกิจเป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งน่าจะมาจากการที่เธอพยายาม มุ่งมั่น อดทน และมีวินัยในตัวเอง และได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก พอเท่าที่เราได้เห็น เธอต้องสู้กับหลาย ๆ อุปสรรคมากมาย ทั้งการเรียนและการทำธุรกิจ ซึ่งต้องมีความรับผิดชอบสูงมาก และที่สำคัญคือต้องต่อสู้กับตัวเองนั่นเองค่ะ
คุณออมคิดว่าอะไรทำให้ธุรกิจขายของออนไลน์ของคุณออมเนี่ยสามารถเติบโตได้ถึงขนาดนี้คะ
ค่ะก็ความคิดของออมนะคะการที่เราจะเติบโตในการทำธุรกิจเนี่ยเป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยการวางแผนที่ดี
ค่ะ ค่ะ
การทำงานที่มีประสิทธิภาพและก็ความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงในตลาดได้ค่ะเพื่อให้สามารถขยายธุรกิจแล้วก็สร้างความสำเร็จที่ยั่งยืนการเติบโตนั้นต้องอาศัยความมุ่งมั่นในการทำงานหนักค่ะถ้ามีการวางแผนที่ดีก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้เร็วค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ออมก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยสามารถลงมือทำเพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ
ค่ะ
เราทำทีละเล็กทีละน้อยวันหนึ่งเนี่ยมันจะกลายเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ค่ะ
ค่ะ
เริ่มต้นในสิ่งที่เรารักเราก็จะมีคุณค่ากับมันค่ะเพราะว่าเมื่อเราทำสิ่งที่เรารักเราก็จะสามารถอยู่กับมันได้นาน ไม่รู้สึกเบื่อเลยค่ะแต่ในทางกลับกันเนี่ยถ้าเราทำสิ่งที่เราไม่รักไม่สนุกกับมันไม่มีความมุ่งมั่น
ค่ะ ค่ะ
ความสนุกและความมุ่งมั่นเนี่ยมันก็จะหายไปอย่างรวดเร็วค่ะ การเริ่มธุรกิจเนี่ยไม่เพียงแค่มีทุนอย่างเดียว
ค่ะ
ต้องมีการศึกษาและก็หาความรู้เพิ่มเติมอย่างรอบด้านด้วยค่ะ
ค่ะ
ความรักในสิ่งนี้เนี่ยต้องทำมาลงมืออย่างจริงจังค่ะ
ค่ะ
หากเราไม่ลงมือทำความฝันก็จะไม่มีทางเป็นจริงได้ ดังนั้นอย่ารอช้าค่ะ ต้องรีบลงมือทำทันทีเพราะเมื่อเรามองย้อนกลับไปแล้วเราก็จะไม่รู้สึกเสียดายกับสิ่งที่เราได้ลงมือทำไปแล้วค่ะ
ความคิดของคุณออมสะท้อนถึงความเข้าใจที่ลึกซึ้งและครอบคลุมเกี่ยวกับการเติบโตของธุรกิจได้อย่างชัดเจนค่ะ การเติบโตที่ยั่งยืนและสำเร็จในระยะยาวจำเป็นต้องอาศัยการวางแผนที่เป็นระบบและมีวิสัยทัศน์ค่ะ จากเรื่องราวของคุณออม นักศึกษาธรรมดาคนหนึ่งที่มีเป้าหมายชีวิตว่าอยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ จึงได้เกิดธุรกิจนี้ขึ้นมา แม่ค้าออนไลน์ร้านกล่องสุ่มวันดี ต้องมีความพยายามและความสม่ำเสมอ แต่ความสำเร็จนี้คุณออมไม่เลือกที่จะเก็บไว้คนเดียว คุณออมอยากแบ่งปันความรู้ ก็เปรียบเสมือนการแบ่งปันโอกาส ให้กับผู้ที่กำลังเริ่มต้นธุรกิจออนไลน์นั่นเองค่ะ
เราได้ทราบถึงแรงบันดาลใจ และประสบการณ์อันมีค่าจากคุณออมไปแล้ว หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้ที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปปรับใช้กับธุรกิจของตนเองได้สำหรับวันนี้ Business Idol ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ